สวัสดีครับ สวัสดีครับ มื้อนี้สิมารีวิวหม่องพัก หม่องพักแรงงานไทยอยู่ในไต้หวัน โอ้ นี่คือห้องน้ำครับ 100 กว่าห้องครับผม ห้องน้ำ สบายครับ สะอาดสะอ้านครับ มีพ่อบ้านเพิ่นทำความสะอาดอยู่ตลอดเวลา ครับ มื้อนี้เป็นวันหยุดครับ วันที่ 26 วันอาทิตย์ 2566 เนี่ยครับ ห้องพักก็เป็นแถวๆ จั่งซี้ล่ะ มื้อนี้เป็นวันหยุดครับ อากาศหนาวฝนตกครับผม ห้องไผนี่
น้อง
หึ
ของน้อง
บ่
มันไปเล่นแล้วมันบ่ไปนะ ฮัลโหล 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 ตื่นไปแล้วบ่
โอ้ หนาวหนาว อู้ ออกมาทางพี้แฮงหนาวคักแน่เว้ย บ้านเมืองเพิ่นบ่คือบ้านเมืองเฮาเด้อ มีฝนตลอดเวลาเลย โอ้ กังหัน หญ้าบ่ขึ้นเนาะ อู้ หนาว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  นี่ครับ ห้องพัก แต่ละห้องก็สิประมาณอยู่ 10 คนครับ มาโลดผู้ใดอยากมาเฮ็ดงานไต้หวัน ผมว่าดีกว่าเมืองไทยแน่นอน ค่าแรงก็หลาย มื้อละจักบาทเกาะ ค่าแรงมื้อละจักบาท
800 800 บ่รวมโอ
800
ชั่วโมงละ 143
800 ไม่รวมโอ โอชั่วโมงละ 143 บาท 2 ชั่วโมงแรกนะครับ แม่นหยังนี่ มีเฮ็ดกับข้าวกินพร้อม นี่พวกผมก็มาได้จักมื้อแล้ววะ 11 มื้อ 11 มื้อเฮ็ดงานบ่ทันได้เป็นตุเป็นตาดอกครับ
สบายสบาย
สบายสบาย ฝนตกรินซื่อๆ ก็เข้าฮ่มแล้วล่ะ ใหม่ๆ สดๆ ครับ นี่อยู่แถวเถาหยวนบ่ เถาหยวนครับ แถวเจ้าแม่กวนอิม เขตเจ้าแม่กวนอิมครับผม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทีมงานเพิ่นนอนกันอยู่จั่งใด กินจั่งใด อันตัวนี้ ตรงนี้เป็นห้องครัวครับผม ห้องครัวมีกุ๊กอยู่ห้าหกคนครับผม สลับสับเปลี่ยนกันเฮ็ด ช่วยกัน พนักงานอยู่ใต้แคมป์นี่ก็ประมาณ อยู่แคมป์นี่ประมาณ 200-300 คนครับผม สะดวกสบายครับ อาหารการกิน
ประกาศหาไปต่อจองคิวไว้
<laughs>
อยู่ไสเนาะ
อยู่ได้จักปีแล้วครับนี่
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งแล้ว
ครับผม
รวยแล้ว <laughs> สาธุ
โอ้ย เอาแค่วิดหนี้นี่ก็บุญแล้วแหละ
ครับผม ครับ
โอ้
บ่โดนดอกเนาะ วิดหนี้เนาะ
ว้า ถ้าวิดหนี้นี่เป็นลาภอันประเสริฐเลย
<laughs> ทุกคนต่างมีหนี้ครับ มานี่นี่ ห้องบนห้องล่าง แต่ว่ามื้อนี้อากาศหนาวแฮง หนาวจนปวดหัว โอ้ นอนหลับกันหมดเลยเนาะ เอ้า บ่แม่นนอน
นอนแล้ว
สบายบ่
โอ้ยสบายแล้ว
เป็นจั่งใด อาการเป็นจั่งใด บอกหมอมาสิ
มันนอนซื่อๆ แม่
บ่ โอ้ มันนอนซื่อๆ ได้ 800 ก็เอาตั๊ว
โอ้ย แต่สิขาดละ เพื่อสิได้เฮ็ดงาน โอ้ย
<laughs> อยากเฮ็ดปานนั้นบ่งานนี่ ขาข่อยแฮงบ่ดี
เบิ่งโทรศัพท์เล่นนอนอยู่นี่แหละ โอ้ย
เบิ่งเด้อ อย่าเบิ่งในรูปโป๊เด้อ หนังโป๊อย่าเบิ่งดูหลาย มันบั่นทอนชีวิต
หนังจีน เบิ่งหนังจีน
ไผพื้นมันล่ะบัดนี้ ขึ้นลงบ่ไหวครับ เลยเพิ่นมานอนในพื้น นี่นะครับ โอ้ เหี้ย ที่นอนสองชั้น เอา คนนี้ขึ้นอยู่เวเลสไป
เนื้อย่างแล้ว เนื้อย่าง
ไปผู้ใดนี่
เนื้อย่าง
โอ้ หัวหน้าใหญ่ตัวนี้ ล่ามตัวนี้ โอ้ ล่ามเจ้าคือสบายแท้ ขออนุญาต ขออนุญาต
ไปเด้อถนน
พุ้นนะครับ เฮียงแถว อยู่นี่จักจังหวัด 72 จังหวัด นั่งครับ ไหวไปไสวะ คือว่าไหวอยู่ทางนอก เบิ่ง ฝนตกใส่วันเสาร์วันอาทิตย์ สองมื้อนะฝนตก นี่คืออาณาจักรของ อาณาจักรแคมป์ก่อสร้างของเรา เป็นสวนหย่อมแล้วมั้งครับ ครับ บ่มีหยังหลายคลิปนี้ครับ เบิ่งกันครับ นี่ก็ซักเสื้อตากผ้ากัน ซักปั่น ปั่นก็หยอดเหรียญ เหรียญละ 20 หยอด 20 บาทครับ ปั่นได้ สบายสบาย หาหม่องอยู่หม่องกิน ครับ บ่มีหยังหลายครับ คลิปนี้สวัสดีครับ มีคลิปหน้าคลิปหยังก็สิเอามาฝากอีกเทื่อนึง